คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ทุกคนผมแม่งข้องใจว่ะยังไงผมก็ต้องได้เกิน 3,000 นะผมก็คงต้องขอกลับมากันอีกครั้งกับเกม Zombie Party นะครับผมแต่วันนี้คงต้องขอเล่นห้องกลางแทนแล้วกันเนาะ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะ ขอเริ่มที่20เลยแล้วกันมา กลับป่าดูว่าป่ามาไหมมาไหมโอ้ไม่เข้า โอเคซอมบี้นั่งกันมาสูงสุดมาอยู่สวย ขอมาป่าอีกรอบนึงมาป่ะมาป่ะโอ้ไม่เข้าว่ะ แม่งเอ้ยกาหัวเต็มที่แล้วเมื่อกี้ไม่เข้าจริงๆครับ ระเบิดก็ไม่มาอ่ะแมงป่องเลยแล้วกัน โอ้ยเข้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไมห้องนี้โหดยากจังอะ โหดชิบหายแล้วลดลงเรื่อยๆเลยวะไอ้เหี้ย 3,000 กลับไม่ชอบไง ตายก็โดนลดลงเรื่อยๆเลยครับผม อุ้ยโอเคหมาป่ามา 1,000 สวย โอ้โหแมงป่องไม่เข้าจริงหรอโอ้ไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะมาทำหอกอะไรเนี่ยปกตินานๆทีก็จะโผล่มาพอโผล่มาก็เสือกไม่เข้าให้ แม่งเจ้าสัตว์ก็ไม่เข้านะครับเหี้ยเหลืออยู่600เองอ่ะอุ้ยโอเคระเบิดมา สวย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้จริงเว้ย หมาป่ากันนะครับบนซ้ายเนี่ยมาป่ะมาป่ะโอ้โหไม่เข้า เฮียจะหมดแล้วจะหมดแล้ว แมวงี้ดิ อุ้ยโอเคหมาป่ามาผม 1,000 โอเคสวย เฮียยังไงมันก็ให้ผมแค่ 3,000 คือการว่าสถิติตอนเมื่อกี้คือ 3,000 ได้แค่นี้เองเหรอแล้วคือมันก็ไม่เพิ่มให้กูแล้วเนี่ยนะ โอเคมาอยู่ โอเคลงมาป่ามาครับ ไปเริ่มได้คืนแล้วเริ่มได้คืนแล้ว มาเสือสัตว์เสือสัตว์เสือสัตว์ โอ้โหไม่เข้าหรอ เฮียตียากตีเย็นอีกเว้ย ระเบิดระเบิด เฮ้ยระเบิดมาโอเคสวย โอ้โหแต่ระเบิดน้อยอีก เฮียเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยมายากจริงเว้ยโอเคได้ฟรีมาผมฟรี20 ครั้งนะครับ มา20 ครั้งไป ผมต้องเอาตัวเล็กตัวน้อยเป็นหลักนะครับผม20 ครั้งมันไม่ใช่จำนวนที่เยอะอะไรเนาะ โอเคมา ได้อะไรได้ 1,300 โอเคได้อยู่ จลัดจลัด จลัดมาละ600สวยระเบิด โอเคได้อยู่สวยครับ ไปเริ่มได้คืนแล้วเริ่มได้คืนแล้วตอนนี้เราเริ่มได้คืนแล้วนะผม โอเคกลับไปที่ 3,000 แล้วครับโอ้ยเชี่ยเกือบตายเมื่อกี้แม่งเหลือหลักร้อยเองอะในสุดก็กลับที่ 3,000 ได้นะผม ไปไหนต้องเอาบวกให้ได้ครับ ตัวสัตว์ไม่เข้าจริงๆเชี่ยแล้วก็เริ่มลดอีกแล้วอะอะไรอะเฮ้ย มึงจะไม่ให้กูเติม 3,000 จริงดิวันเนี้ย โอเคงั้นขอเพิ่มเป็น30ดูแล้วกันนะครับตอนนี้ โดดสัตว์ไม่มา โอเคซอมบี้มาอยู่ โอ้ย 4,000 ก็ได้อะอะไรอะเพิ่มมาสัก1,000ให้โล่งใจหน่อยก็ไม่ได้ไงวะ ไม่เข้าเลยที่แถมเหลือ 1,800 เองตอนนี้ เดี๋ยวพูดก็ไม่มาอุ้ยมาแล้วครับระเบิดระเบิดมาไหม ไม่เข้า เยี่ยเหลือ1,000จะหมดแล้วเนี่ยโอเค มาผม900สวย ระเบิดมา ได้อยู่ สวยผม โอเคมาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ ราชาแมงป่องแม่งหวังยาชิบหายไอตัวนี้ หวังก็ยากแต่มาจังเลย โอเคเหลือ50จะหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเข้าอีกแล้วนะฮะแมงป่อง อุ้ยมาแล้ว โอเค3,400โอเคจะก็3,000ตอนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ไม่ได้เกินนี้สักทีอะทุกคน นี่ผมติดคำสาปผมติดบั๊กอะไรบอกว่าคำสาป3,000หรอหรืออะไรอะคือแบบได้3,000คือแบบพอถึง3,000ปุ๊บก็คือจะไม่ได้เกินนี้ตลอดแล้วก็คือจะลดลงรัวๆเลยครับ โอ้ตายกู ยากมากเลยวันนี้โอเคระเบิด โอเคงั้นผมเอา3,000ก็ได้อะ3,000จบคลิปเลยไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลยทุกคนตอนเนี้ย แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย ระเบิดระเบิดก็ไม่เข้าเลยไอ้ห่าเอ้ยแล้วกูก็ลดลงรัวๆอีกแล้วไง50เยอะไปเพราะว่า50ก็ได้อะลองเสี่ยงดู ไป อันนี้คือเสี่ยงที่สุดเลยนะทุกคนเพราะเหลือแค่500เอง โอเค โอเคมาอยู่มาอยู่มาอยู่ เรียบร้อยหมดแล้วครับ หมาป่าเอ้ยมา 2,500อุ้ย ต้องงั้น โอเค ไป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  เป็นพูดมาสวยเท่าไหร่750โอเคได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ โอ้โหไม่ตีแมงป่องแน่ถึงถ้าเกิดมันแตกมันจะดีก็เถอะแต่ยังไงก็ยากอ่ะ จนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำมั้ง โอ้ยเยอะ320ด้วย อ่ะแมงป่องแมงป่องมาไหมมามันจะมาไหมมันจะมาไหม ย้ำขนาดเนี้ยอ่ะ เนี่ย40ทีไม่เข้าทุกคนเอ้ยมาละโอเค1,600โอ้โอเคยังยื้อชีวิตต่อได้อีกนะ โอเคกลับมาที่ 3,000 ได้นะครับผมว่าผมคงต้องขอพอเท่านี้ก่อนดีกว่าว่ะไม่งั้นนานกว่านี้แน่นอนทุกคนก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็เล่นได้ไม่เกินนี้ว่ะคือตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ผมลองเล่นมาแล้วคือยังไงก็เล่นไม่ไหวว่ะทุกคนก็อ่ะ3มาที่ 3,000 ก็ได้ครับก็ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะทำไงก็ทำได้แค่นี้ว่ะก็เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับแต่สำหรับวันนี้ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย